ล่าสุดเพิ่งอ่ะเรา อ่ะโอเค ปารีสแฟชั่นวีคเป็นไงครับรู้สึกที่ไปกันมาเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็รู้สึกดีค่ะ รู้สึกว่า ครัวซองอร่อย
ก็ตื่นเต้นดีตื่นเต้นแล้วก็แบบดีใจมากที่ทาง Dior เชิญไปอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นครั้งแรกของพวกเราทั้งสองคนแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ทำให้เราแบบว่าไปถึงในจุดนั้นได้
มันแบบเกินฝันเกินคาดเราไหมเฮ้ยได้ไปแบบ global ขนาดนั้น
เกินคาด
ด้วย เกินคาดใช่
เกินคาดมากๆแล้วก็รู้สึกว่า ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าการละครั้งหนึ่งในชีวิตหลิงคงจะได้ไปปารีสกับ Dior ซึ่งจริงๆต้องบอกว่า ก่อนเข้างานอะหลิงคือมึนมากเหมือนตื่นเต้นจนมึนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่วัน ใช่วันนั้นที่หลิงแบบตื่นเต้นมากแล้วก็ด้วยความที่คนเยอะด้วยเมารถด้วย
คนเยอะด้วยเมารถด้วย
มึนไปหมดเลยนี่ก็นั่งของไทยอยู่ปารีสเลย
ใช่หงไทยได้เกิดขึ้นในปารีสแล้วก่อนโชว์
เออ
ใช่ครับ
อย่างออมได้บอกอะไรกับพี่หลิงบ้างแบบว่าเฮ้ยไม่ต้องตื่นเต้นนะปลอบประโลมอะไรกันไหม มีปลอบกันไหมแบบว่าเออไม่ต้องตื่นเต้นนะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็มีนะมีก็แบบ ไปแบบไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีเช็คกันว่าแบบเอ้ยเราโอเคไหมเราโอเคยังอะไรประมาณเนี้ยก็ช่วยช่วยกันดูค่ะช่วยช่วย
เออ ครับ
เดินไปด้วยกัน
จะมีโอกาสได้แบบช้อปปิ้งหรือได้เที่ยวต่อไหมฮะหรือว่ากลับเลย
เอ๊ะเราไม่มี
ไม่ ไม่มีโอกาส
มีโอกาสซื้อขนมไหม
ได้แวะซื้อขนมที่แบบหลิงอยากกินร้านหนึ่งแล้วก็กลับเพราะว่า schedule ค่อนข้างที่จะแน่นมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่หนักๆก็คือไปทำงานไปดูโชว์ประมาณนี้แล้วก็กลับเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นไงแบบงานหนักขนาดมีเวลาได้แบบพักผ่อนหรือดูแลแบบเป็นไงบ้างฮะสุขภาพตอนนี้
โอ้โฮ ถ้านอนได้ก็นอน
เดี๋ยว
<chuckles>
jet lag อยู่ไหมอ่ะ
ไม่ jet lag เลยบนเครื่องก็คือนอนสบายมากแต่ก็
เออ
นั่นแหละค่ะก็ทำงานคือ
ก็
ทำได้ก็ทำ I love my job อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ we love my job
ใช
we love our job
่ อืมก็ทำงานถือว่าหนักแต่ว่าในขณะที่หนักก็รู้สึกว่ามีความสุขอย่างมีโอกาสไปปารีสอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าแบบว่าสู้ตายใช่
อืม
ใช่
ค่ะสู้ตาย
ยังหลังจากนี้ครับมันจะมีแบบงานที่อะไรที่คู่กันหรือโปรเจกต์อะไรแบบออกมาอีกไหม
มีเรื่อยๆค่ะอย่างเราก็มีอีเวนต์อย่างเงี้ยเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้ก็ถ่ายทำซีรีส์เพียงเธอแล้วก็มี
อืม
fan meet ไปต่างประเทศเรื่อยๆใช่ค่ะ
ครับให้แล้วตอนเลยไปนะ ล่าสุดไอ้นี้ด้วยนาฏราชเข้าชิงนาฏราชด้วย
โอ๊ยชอบลุกนั้น มาก
ใช่
ใช่เราต่างคนต่างได้ลองแล้วก็ได้เลือก
เลือก
แล้วเราต่างคนต่างก็เลือกชุดที่ไม่ซ้ำกันอีกเช่นเคยใช่ค่ะ
คือมันจะมีทั้งหมดเหมือนตอนนั้นที่เราลองกันสามชุดหมายถึงสองคนอะสามชุดก็ลองวนกันไปสักพักนึงหนึ่งสองสามเลือกออกมาอ่ะเลือกคนละตัวอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราดันเป็นตัวที่แบบมันเข้าคู่กันด้วยพอดีแล้วก็เป็นแบบเป็น
ใช่
outfit ที่แบบ match กันพอดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจ่ดีใจที่
ใช ใช่
เรามีอะไรอย่างงี้
รู้สึกว่าตัวเองใช่รู้สึกว่าพอใส่
เกิดขึ้นตลอด
Dior แล้วรู้สึกว่าเข้ากับตัวเองทำให้บุคลิกตัวเองดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อย่าง item ที่หลิงใส่ก็จะมีความแบบมีความชิคมีความ cool แบบ all black look อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ใช่ค่ะ
ที่งานวันนั้นแฟนๆก็ไปหากันเยอะมากด้วยเหมือนกันเป็นยังไงบ้างได้เจอแฟนๆที่นู่น
ใช่ คือเราดีใจมากเราเจอแบบแฟนๆหลายหลายเชื้อชาติมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่มีทั้งไทยมีจีนมีแล้วก็มีคนที่อยู่ที่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีที่เรายังไม่แน่ใจอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่ บินไปหาเราถึงอันนั้นมันไกลมากแล้วก็ข้างนอกก็คืออากาศหนาวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังยืนรอพวกเราอยู่ตลอดเวลาก็ต้องขอบคุณจริงๆที่ไปให้กำลังใจเราถึง ตรงนั้น คือพอถึงตรงนั้นปุ๊บมันมีพอมีคนที่ชูป้ายหลิงออมอย่างเงี้ยเราชื่นใจเราเหมือนแบบเราเจอเพื่อนคอยอยู่มันก็ ดีใจปลื้มใจไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกอุ่นใจ
อุ่นใจ
เรียกว่าแบบตอนที่แบบเมารถใช่ไหมพอลงจากรถเห็นแฟนๆรู้สึกว่าหายขึ้นมาทันทีคือพยายามแบบว่าคือเรารู้ว่าเขารอเรานานอ่ะในอากาศที่เย็นมากก็พยายามแบบไปหาเขาอยู่กับเขาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลายเป็นตอนนี้ชื่อหลิงออมคือไปทั่วโลกแล้ว
ยัง
หวังว่าจะได้ไปทั่วโลกใช่
หวังว่า
ใช่ค่ะ
ค่ะก็เป็นเริ่มต้นที่ดีที่เราได้ไปปารีสกับ Dior ใช่ค่ะ
เห็นว่ามีเหตุการณ์ที่ไปช่วยบริการอะค่ะที่โดนปากกาจิ้มตาหรือเปล่าใช่ไหมคนแบบว่าแห่กัน
ใช่จริงๆน่า
เป็นไวรัลเลย
จะเป็นอะไรสักอย่างคืออุบัติเหตุคือเนาะแฟนๆก็ไม่ได้ตั้งใจ
อุบัติเหตุ ใช่ค่ะ
ใช่ก็ พอเห็นเราก็หยุดห้ามเพราะว่าคือเขาไม่ได้ตั้งใจอะแต่ว่าเราก็ต้องบอกเพราะว่าเขาไม่เห็นเพราะแฟนๆอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่เห็นสีหน้าของบอดี้การ์ดเราก็เลยแบบว่าบอกเขาว่าเออหยุดแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็คือแฟนๆพยายามให้เราแบบ
ใช่ค่ะ
เซ็นลายเซ็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าสลิง
ซึ่งแฟนๆใช่หลิงก็เลยแบบว่า
อ่า
stop stop อะไร
ไปแอคชั่นเร็วมากเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าคือปกติโดยออกงานอะไรอย่างเงี้ยหลิงจะสแกนรอบข้างเพราะว่าหลิงกลัวมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่หลิงอ่ะจะเป็นคนแรกที่เห็นอุบัติเหตุเสมอเวลาแบบว่าเจอแฟนๆรอบรอบรอบอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าแฟนๆล้มแม่โดนหลุดออกจาก
ใช่
เป็นคนแรกที่เห็นเนาะ
วง จะเป็นคนแรกที่เห็นเสมอและนี่ก็คือเฮ้อเฮ้ออะไรอย่างเงี้ยพอเราเห็นว่าบริการดเขาเจ็บตาเราก็เลยรีบแบบฉีก
ไม่ ไม่เราก็เร็วเหมือนกัน
ใช่มีความ awakeness อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อาจจะอินกับตัวละครไปหน่อย
เออ
ช่วงนี้ก็เป็นบอดี้การ์ดไง
เออไม่แต่แฟนๆก็สงสัยว่าพกกระเป๋าโดเรมอนหรือเปล่าเพราะว่ามีคือเราสามารถยื่นน้ำตาหยอดตาให้เขาได้นะตรงนั้นเลยออม
เออ
ไม
แล้วหยอดใช่
คือออมเป็นคนใส่คอนแทคเลนส์อยู่แล้วแล้วออมพกน้ำตาเทียมไว้ค่ะ
ใช่ ออมเป็นคน
ก็เลยรีบยื่นให้เขาอย่างน้อยแบบล้างๆๆน่าจะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็คิดอะไรไม่ออกยื่นน้ำตาเทียมให้ก่อน
ใช่ สิ่งที่ดีมากเลย
มันเป็นการปรับตัวทั้งคู่เนาะ
ใช่
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับผม